สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องใบไม้มีเหตุผล พื้นที่เล็กๆ ที่เราใช้ธรรมชาติมาช่วยให้ชีวิตเราค่อยๆ ดีขึ้นทีละนิด วันนี้เราจะชวนคุยกันเรื่องง่ายมาก แต่สำคัญกว่าที่หลายคนคิด เรื่องของดิน และคำถามที่ต้นไม้ตอบเรามาตลอดว่า ดินแบบไหนที่มันรักที่สุด จริงๆ แล้วดินที่ดีไม่ใช่ดินแพง ไม่ใช่ดินสูตรลับ แต่เป็นดินที่มีคุณสมบัติเพียงไม่กี่อย่าง ซึ่งเราทุกคนสามารถทำเองได้แบบง่ายมาก ข้อที่ 1 ดินที่หายใจได้ ดินที่ดีคือดินที่ไม่แน่นจนเกินไป มีช่องว่างเล็กๆ ให้ลม น้ำ และรากเคลื่อนไหวได้ ดินที่แน่นเกินไป เหมือนเราหายใจไม่ออก ต้นไม้ก็จะโตช้ามากเหมือนกันค่ะ แล้วต้องทำยังไงให้ดินหายใจได้ ง่ายมาก ถ้าปลูกในกระถาง ให้ผสมดินกับมะพร้าวสับ หรือแกลบดิบ 20-30% ถ้าปลูกในดินจริง ให้กลับหน้าดินเป็นครั้งคราว หรือเติมปุ๋ยหมักบางๆ แค่นี้ดินจะโปร่งขึ้นทันที รากเดินดีขึ้น โตเร็วขึ้นแบบเห็นได้ชัดเลยค่ะ และมันก็เหมือนชีวิตเรา ถ้าเรามีพื้นที่ให้หายใจ มีเวลาพักบ้าง ชีวิตก็เติบโตง่ายขึ้นเหมือนกัน ข้อที่ 2 ดินที่มีของกินหลายๆ ดินดีไม่จำเป็นต้องอุดมสมบูรณ์ที่สุด แต่ต้องมีความหลากหลายของสารอาหาร ต้นไม้ไม่ได้ต้องการอย่างใดอย่างหนึ่งมากเป็นพิเศษ มันต้องการความสมดุลมากกว่า จะทำให้ดินมีของกินหลายๆ ได้ยังไง เติมปุ๋ยหมักหรือปุ๋ยคอกลงไปทีละน้อยแต่สม่ำเสมอ เก็บเศษใบไม้แห้งรอบบ้าน มาทำปุ๋ยใบไม้แบบง่ายๆ ใช้เศษผักผลไม้บดผสมกับดินเล็กน้อย ทำแบบบ้านๆก็ได้ วิธีพวกนี้ช่วยเพิ่มความหลากหลายของสารอาหาร โดยไม่ต้องซื้อดินราคาแพงเลยค่ะ เหมือนชีวิตเรา ความสุขไม่ได้มาจากอย่างเดียว แต่เกิดจากหลายอย่างเล็กๆ รวมกัน เหมือนดินที่มีอาหารหลายแบบนี่แหละค่ะ ข้อที่ 3 ดินที่ระบายน้ำดีแต่ไม่ทิ้งหมด น้ำเยอะไปก็เน่า น้ำไม่มีเลยก็แห้งเหี่ยว ต้นไม้ต้องการความพอดี กลับมาเรื่องเดิมที่เรียบง่ายแต่จริงที่สุด วิธีทำให้ดินระบายน้ำพอดีพอดี ถ้าดินแฉะเกิน ให้เติมทรายหยาบ มะพร้าวสับ หรือเพอร์ไลท์ ถ้าดินแห้งเกิน ให้เติมปุ๋ยหมัก หรือดินใบก้ามปู เพื่อช่วยอุ้มน้ำ ถ้าปลูกกระถาง ใช้กระถางมีรูด้านล่างเสมอ นี่คือหนึ่งในเคล็ดลับที่เปลี่ยนสุขภาพต้นไม้ได้เร็วที่สุดค่ะ และก็เหมือนความสัมพันธ์ของเรา ทำมากเกินไปก็อึดอัด น้อยไปก็ห่าง สิ่งที่ยั่งยืนที่สุดคือ พอดี ข้อที่ 4 ดินที่ฟื้นตัวได้เอง ดินที่ดีจริงๆ จะค่อยๆ ปรับตัวเองเมื่อเวลาผ่านไป แม้จะเสื่อมคุณภาพ แต่ดินสามารถกลับมาดีได้ ถ้ามีสิ่งมีชีวิตเล็กๆ ค่อยๆทำงานอยู่ข้างใน จะทำให้ดินฟื้นตัวได้เองแบบธรรมชาติ ใส่ปุ๋ยหมักสัปดาห์ละเล็กน้อย ปล่อยหน้าดินให้ชื้นแต่ไม่แฉะ หลีกเลี่ยงสารเคมีแรงๆ ที่ฆ่าสิ่งมีชีวิตในดิน เมื่อดินฟื้นตัวเองได้ เราก็ไม่ต้องแก้ปัญหาบ่อย เหมือนชีวิตของเราที่ไม่ต้องดีทุกวัน แต่ต้องกลับมายืนได้เสมอ ข้อที่ 5 ดินที่มีเพื่อนดีๆ ดินดีมักเต็มไปด้วยเพื่อนตัวเล็กๆ เช่น จุลินทรีย์ ไส้เดือน เชื้อราชนิดดี มันช่วยย่อยอาหาร ช่วยสร้างธาตุอาหาร และช่วยคุ้มกันต้นไม้แบบธรรมชาติที่สุดค่ะ วิธีเพิ่มเพื่อนดีๆ ในดิน ใส่ปุ๋ยหมักแบบไม่ร้อน เลี้ยงไส้เดือนในกระถาง ง่ายกว่าที่คิดมาก รดน้ำหมักจุลินทรีย์อ่อนๆ เช่น EM หรือจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ปล่อยเศษใบไม้ให้ดินย่อยเอง ไม่ต้องเก็บกวาดหมด โลกเล็กๆ ใต้ดิน คือสิ่งที่ทำให้ต้นไม้แข็งแรงจริงๆ ท้ายที่สุดแล้ว ธรรมชาติสอนเราเสมอว่า ต้นไม้ไม่เคยบ่นว่าดินไม่ดี แต่ต้นไม้ปรับตัว ค่อยๆ เปลี่ยนดินรอบตัวให้ดีขึ้น ด้วยการเติบโตของมันเอง และบางครั้งชีวิตเราก็อาจทำแบบเดียวกันได้ เริ่มจากสิ่งที่มีแล้วค่อยๆทำให้ดีขึ้นในจังหวะของเราเอง ถ้าคลิปนี้ช่วยให้คุณได้แรงบันดาลใจเล็กๆ จากธรรมชาติ ฝากกดไลค์ กดติดตามช่องใบไม้มีเหตุผลด้วยนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้า เราจะเติบโตไปพร้อมกันค่ะ